สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระกริ่งนเรศวรรุ่นชนะชัย ปลุกเสกสมหาของวัดห้วยมงคล นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ก่อนที่จะนำพาท่านไปดูไปชมองค์พระนะครับ ก็จะนำพาท่านครับไปรับฟังถึง ประวัติการสร้างแล้วก็มวลสารที่นำมาจะสร้างพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ สำหรับพระกริ่งนเรศวรรุ่นชนะชัยนะครับ ก็เกิดจากการนำเอา พระกริ่งรุ่นแรกนะครับ พระกริ่งนเรศวรเพชรกับ แล้วก็พระกริ่งรุ่นสอง พระกริ่งพุทธชิราชรุ่นเสือดำนะครับนำมาหล่อหลอมรวมกับปลอกกระสุนปืนรวมด้วย พระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองสี่แปดห้า หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปีศูนย์ห้า แล้วก็พระกุเนื้อชินหูยานลพบุรี แล้วก็เหรียญของพระเกจิคณาจารย์ต่างๆอีกมากมายนะครับ สำหรับมวลสารที่เข้าพิธีปลุกเสกก็ประกอบด้วยประคำแร่มงคลหนึ่งร้อยแปดนะครับ ชนวนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับเหรียญคณาจารย์ ยุคเก่าที่มีชื่อเสียงทางพุทธคุณหลากหลายด้าน โลหะมงคลตามสูตรโบราณเก้าชนิดรวมทั้งเหล็กน้ำพีบริสุทธิ์จากแหล่งทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์อาวุธปืนโบราณ กระสุนปืนเก่า เครื่องหมายราชอิสริยาภรณ์และตราแผ่นดินที่เป็นโลหะนะครับแร่เหล็กไหลจากธรรมวิปัสสนาที่เชื่อว่าได้รับกระแสจิตความศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ ที่ธุดงค์เข้าไปปฏิบัติในถ้ำนั้นนะครับ แผ่นจานอักขระจากพระเกจิอาจารย์ที่ดังทั่วประเทศนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองสี่แปดห้า หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปีศูนย์ห้าแล้วก็พระกุเนื้อจินหูยานลพบุรีนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกภายในอุโบสถวัดห้วยมงคล ในวันที่ เจ็ดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับก็เพื่อ ถวายพระครูประภัสสรวรพินิจเจ้าวาดวัดห้วยมงคล ครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับเพื่อสาธารณกุศลต่างๆมูลนิธิเด็กด้อยโอกาสทางสังคม มูลนิธิศพไร้ญาติพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานแล้วก็สนับสนุนกีฬาฟุตบอล เยาวชนค่ายนเรศวร สมทบทุนกองทุนอัศวิน เพื่อสวัสดิการตำรวจข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ใน จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็จะนำพาท่านไปดูไปชมองค์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระก็จะอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ที่ใต้ฝาของกล่องก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้นะครับ พระกริ่งนเรศวรรุ่นชนะชัย ตำรวจพระร่มค่ายนเรศวรวัดห้วยมงคล ก็จะนำพาท่านไปดูไปชมองค์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะขององค์พระชัดเจนนะครับ สวยงามมากครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ รายละเอียดความคมชัดของ องค์พระนะครับ สังเกตสีที่เกิดขึ้นนะครับ ประกายที่เกิดขึ้น เวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับ ลักษณะรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ สวยงามมากครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ รายละเอียดมิติความคมชัดของ องค์พระสวยงามมากครับ สังเกตประกายที่เกิดขึ้นครับ สีที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นประกายสีลุงนะครับ สวยงามมาก มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ องค์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ ดูแล้วก็เพลินนะก็เป็นการ ดูเป็นการชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความคมชัดของ องค์พระนะครับ ลักษณะของ สีประกายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เพิ่มเสน่ห์ในการดูในการชมนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดลักษณะของ องค์พระนะครับ ที่หน้าอกขวาก็จะมี ยันของหลวงปู่ทวดติดอยู่นะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระที่ฐานขององค์พระก็จะเป็นรูปของ พระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็จะมี ตัวยันนะครับสองตัวนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมีฝาปิดกริ่งครับ เป็นยันตัวนะนะครับ แล้วก็ อักษรตัวย่อในวงกลมนะครับ ก็จะเป็นอักษรตัวย่อหอมคนะครับ ความคมชัดของโค้ดตัวย่อนะครับ เราก็จะมี หมายเลขนะครับ ตอกลงไปที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ ความคมชัดของตัวเลขที่ตอกลงไปที่ใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นโค้ดที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ รายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นประกายที่เกิดขึ้นนะครับ ดูแล้วก็เพลินฮะดูแล้วก็มีความสุขครับเวลาที่ผ่านมานี่ก็เร็วมากครับแป๊บๆเร็วมาก ในวันนี้ผมก็ นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระกริ่งนเรศวรรุ่นชนะชัยนะครับ ประวัติในการจัดสร้างแล้วก็มวลสารที่นำมาจัดสร้างพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ได้ยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ